เอาไปไปลง YouTube
ถ่ายวีถ่ายน้ำ
น้องคุณ
ถ่ายน้ำ
โอ้มันก็โยกโยกเว้ย
แม่ครับแม่ทำไมหมู่บ้านนี้ไม่มีแต่ลูกระนาดทั้งนั้นเลย
สั่นดึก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  ของ
ผ่านไปทางนี้หรือผ่านไปทางนั้น
ไป ทางไหน แล้วเราก็จะเลี้ยวแล้วนะฮะ
แล้วตรงไหน
เลี้ยวตรงตามเขาไปเลยค่ะ ตามตามกันไป
เขาชื่อใครกันแน่เนี่ย
ค่ะ
เขาชื่อใครกันแน่เนี่ยไม่รู้เลย
ละไม่รู้แล้วละ
ชื่อจอนนี่หรือเปล่า
นี่ของของ
ต้นตามมาแล้วเนี่ย
มันทำ
อ่ะเอานาทีเท่าไหร่
โอ้ยนาทีหน่อยๆนาที ห้านาทีสิบนาที